รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กระทะเนี่ยเขาใช้กันเนี่ย20 ปีไม่เปลี่ยนเลยนะ
ไม่เปลี่ยนไม่ถึงไม่ล้างหรือว่ายังไงคะ
คนจีนเนี่ยตั้งชื่อเก่งมาก
ภาษาจีนชอบจะตั้งชื่ออาหารนี่เหมือนกับมันแบบสนุกสนุกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ นี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นําศิริกุล รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม และพบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ในจีนจำเป็น สวัสดีครับ各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看จีนจำเป็น我是电视台节目主播周老师สวัสดีครับก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจีนจำเป็น รายการสอนภาษาจีนที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นําศิริกุลนะครับ ด้านหลังของผมนะฮะแน่นอนว่าหลายคนเห็นแล้ว รู้ทันทีที่นี่คือที่ไหน ซุ้มประตูเซิ่งโซ่อูเจียงพูดซะดังเลยฟังแล้วงงนะฮะ ที่ไหนอะไรเซิ่งโซ่อูเจียงอะไรนะครับ แปลง่ายๆนะครับ ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติไงครับ เพราะว่าคำว่าเซิ่งโซ่อูเจียงเนี่ยนะฮะแปลเป็นภาษาไทยก็คือทรงพระเจริญนะครับ นี่คือหัวถนนนี่คือจุดเริ่มต้นของถนนสายมังกร หรือว่าถนนเยาวราชนี่เอง วันนี้ผมจะพาไปไหนไป กินอะไร ตอนแรกจะบอกว่าไปดูไม่ดูไปกินดีกว่า ตามผมมาเลยดีกว่าครับไป跟我走吧ก่อนอื่นขอแนะนำกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะฮะอาจารย์หลี่ครับอาจารย์หลี่หมินครับดีนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับพี่หลี่ครับ
ค่ะ
ลองนี้ก่อนดีกว่านะที่เด็ดของเขาเนี่ยข้าวหมูกรอบรส
อืม ข้าวหมูกรอบคือช่วยผีจู้โร่
ซุยผีรูโร่นะคำว่าซุยนี่ก็คือกรอบใช่ไหมคำว่าผีนี่คืออะไรผีนี่คือหนังใช่ไหมซุยผีจูโร่ก็คือข้าวหมูกรอบ
หนัง 皮还是脆的脆ก็คือกรอบ
ไอ้ชุยนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าทำชุยๆนะไม่ใช่ภาษาไทยนะฮะซุยนี่แปลว่ากรอบไอ้สุกี้เนี่ยนะคนจีนจะเรียกว่าอะไรหัววัว
<laughs> กรอบ กลัวกลัวสุกี้นี่เป็นภาษาไทยหรือเปล่าคะ
ให้ผมเดานะเดาแบบกระทันหันเลยนะกระทันหันคือเดาแบบตอนนี้ เป็นภาษาญี่ปุ่น
ใช่ไหม
สุกิยากิคนญี่ปุ่นเรียกสุกิ
อืม
คนไทยเรียกสุกี้เป็น accent ของคนไทยไงทีนี้เนี่ย
ถ้าภาษาไทยก็คือหม้อไฟ
ใช่เพียงแต่ว่า
ภาษาจีนก็คือหัวกัว
ภาพที่คนจีนคิดขึ้นมาหัวกัวเป็นยังไง
ต้องมีหม้อไฟใหญ่ๆใช่ไหมคะ
เออ
ข้างล่างจุดไฟแต่สมัยนี้ก็เปลี่ยนเป็นชาร์จไฟฟ้าแล้วใช่ไหมคะต้องมีน้ำแบบเดือดๆแล้วต้มๆลวกๆ
เออ ครับ ครับ พูดง่ายๆก็เหมือนเราไปกินไหตี่เราไปกินอะไรต้องเป็นหม้อไฟอ่ะคำว่าสุกี้แปลในความหมายของคนจีนคืออ๋อฉันจะเห็นภาพเป็นหม้อไฟละ
ใช่ใช่ ใช่ โดยเฉพาะหน้าหนาวๆ
ใช่โอ้โห
ช่วงนี้เมืองจีนกำลังหนาวมากนะคะ
อร่อยมาก นะครับ
เขาชอบกินสุกี้กัน
ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่หลี่เนี่ยลองดูซิว่าคำว่าสุกี้แห้งเนี่ยคนจีนลองแล้วเป็นยังไง来来来来来
อืม อ่า
这就是สุกี้แห้งเวลาทานเนี่ยนะ
这里边肯定有那个酱豆腐
那你先尝你先尝
ใช่ไหมคะ อืมอืม
นะฮะอาจารย์หลี่บอกว่าสงสัยจะมีเต้าหู้ยี้อยู่แง่เลย
จิ้มสุกี้ 肯定有啊
เต้าหู้ยี้นี่คนจีนเรียกว่าอะไรนะ
酱豆腐
เจียงโต้
嗯腐乳或者叫腐乳
腐乳ใช่ผมรู้คุ้นเคยกับคำว่า 腐乳
อืม 腐乳ภาษาทางเหนือทางปักกิ่งเรียก酱豆腐
อ๋อคนปักกิ่งจะเรียกว่าเจียงโต้ฝู
อ่า ทางใต้เรียกว่า 腐乳
ทางใต้เรียก 腐乳
ใช่
香不香
เนาะ
ถามว่าหอมหรือไม่หอม它的香味呢就是那个锅底的那个味炒的那个味道เป็นกลิ่นไหม้อ่ะ
อืมเหรอคะ
เข้าใจไหมใช่
ไม่
คำว่าไหม้นี่คือแบบ
糊了
หูเหรอใช่กลิ่นไหม้แบบนี้เนี่ยไม่เข้าใจเนี่ยพี่หลีไม่เข้าใจเป็นกลิ่นนี่เขาคือผัดจนกระทะเนี่ยไหม้เลย
กลิ่นไหม้จาก กลิ่นไหม้จากอะไรคะ ไหม้จาก อ๋อ
เข้าใจไหมคือกระ
แต่ไม่ไหม้มากถ้าไหม้มากมันก็จะไม่อร่อย
ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าไหม้จนดำเกรียมอย่างนี้นะแต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่า
ก็คือแห้งแล้ว
ใช่
อืม
กระทะเนี่ยเขาใช้กันเนี่ย20 ปีไม่เปลี่ยนเลยนะ
<laughs>
จริง
ไม่เปลี่ยนหมายถึงไม่ล้างหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่คือล้างแต่ว่าไม่เปลี่ยนกระทะเลยทำไมเขาถึงบอกว่าเวลาเขาทำหม้อไฟหรือเวลาเขาผัดก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม อืม
ต้องใช้ถ่านต้องใช้แบบว่า ไปทั้งจึ้งเชื่อเราหัวเขา
สูตรดั้งเดิม นี่ก็ขวด出来炒出来好吃
นะ เพราะว่า กลิ่นน่ะไม่เหมือนกัน
อืม
เวลาเราใช้เตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าเนี่ยกลิ่นจะไม่เหมือนกับเตาถ่าน
อืมอืม
นะฮะแล้วเวลาเรากินเนี่ยผมถึงถามว่าพี่หลีนว่ามันหอมไหมคือมันจะหอมกลิ่น
อืม หมายถึงกลิ่นไหม้เหรอคะ
ใช่เขาเรียกว่า
อืม
เป็น
ใช่
ไหม้ติดกระทะ
อืมถ้าไม่เตือนแล้วไม่รู้
เป็นกลิ่นที่แบบไหม้ติดกระทะ
อืมๆใช่ๆๆพี่รู้สึกว่าอาหารในประเทศไทยนะคะตั้งแต่ริมถนน
ครับ
ไปจนกระทั่งพวกเหลาๆเนี่ยค่ะ
อืม
อร่อยกันทั้งนั้นเลยเพื่อนหลายคนเคยบอกว่าไม่เคยกินอาหารที่เมืองไทยที่ไม่อร่อยเลยค่ะ
อืม อืม
อืมโดยเฉพาะร้านสตรีตฟูด
อืม
街边美食
ครับ
มันเป็นเสน่ห์ค่ะเป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวของไทย
อืม อืมใช่
ค่ะนักท่องเที่ยวจะชอบที่สุดเลยค่ะ
คือแบบ อันนี้เป็นแบบสุกี้แห้งอันนี้สุกี้น้ำละ
อ๋อ
เนี่ยสุกี้น้ำเนี่ยคนจีนจะคุ้นเคยเพราะว่า คนจีนก็จะคุ้นเคยว่านี่คือหัวกัว นะฮะหัวกัวคืออะไรคำว่าหัวคือไฟคำว่ากัวคือหม้ออันนี้ก็คือเอามาใส่ชามให้คนเขากินกันสะดวก
粉丝
เปิ่นซือนี่
วุ้นเส้น
แฟนคลับ เหมือนกันไหม
เออใช่
มันออกเสียงเดียวกัน
ใช่ใช่ 粉丝มาไทยเป็นแบบแฟนคลับเออ 粉丝
ตอนแรกผมก็งงนะ ว่า คือคำว่าวุ้นเส้นเนี่ยแปลเป็นภาษาจีนนี่คือเฟินซือ
粉丝อืม
แล้วไอ้แฟนคลับเนี่ยผมไม่มีนะผมมีแต่คลับไล่คือทำไมแฟนคลับภาษาจีนถึงเรียกว่าเฟินซือเอ๊ะแฟนคลับมันเหมือนกับวุ้นเส้นยังไง
อืมก็คือมาจาก fans มาจากภาษาอังกฤษ fans
ทำไมถึงเรียกว่าเฟินซือ อ๋อแฟน คือ
เออก็เลยเป็น 粉丝
เอาคำว่าแฟนเรียกว่าเฟินซือเฟินซือ
如果你的粉丝可以叫他，比如说
ทำไมอ่ะ
有的人
ทำไมถึงเรียกว่าป๊อปเฟิน
他就用他的名字加上他的一个什么什么粉。
ครับ อย่างผม
中国的那个粉丝俱乐部经常会拿明星的名字
ครับ
给去起一个明星的名字啊。
อ๋อคือเหมือนกับที่เมืองจีนเนี่ยพี่หลี่บอกว่าเวลาคนเขาแบบว่ามีคนติดตามเยอะๆกลุ่มแฟนคลับของเขาเนี่ยก็จะตั้งขึ้นมาเป็นชื่อชมรมของตัวเองเหรอผมอย่างนี้
嗯อืม ป๊อปเปอร์
อย่างผมเป็นแฟนคลับหลิวเต๋อหวาอย่างเงี้ยคนจีนเขาจะเรียกหลิวเต๋อหวาว่าหวาจ่าย
华仔
ทำไมเขาถึงเรียกว่าหวาจ่ายคำว่าจ่ายตัวนี้มันคือ
คนมาน่าจะมาจากชื่อเรียกของคนฮ่องกงนะ
ภาษาคันโทนีสเนี่ยใกล้เคียงกับภาษาแต้จิ๋วเนื่องจากว่าแต้จิ๋วเราเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับเมืองเล็กๆอยู่ในมณฑลกวางตุ้งกวางตุ้งใหญ่กว่า
อืม อืม อืม
ผมเล่าให้ฟังพี่หลีก็กินไปก็ได้
ค่ะกินแบบนี้มันไม่อร่อยค่ะ
อย่างคนจีนเราเนี่ยเขาจะชอบเรียกว่าตึงหนังเกี้ยเคยได้ยินคำนี้ไหมคือคำว่าตึงตัวเนี้ยเหมือนกับถ้าหากว่า
ก็คุยเยอะไป ค่ะ สรุปว่าสอนภาษาแต้จิ๋วหรือสอนภาษาจีนกลางคะ
สอนหมดอะผมอยากสอนอะไรผมก็สอนก็ว่าตึงเนี่ยคือพอเราเป็นคนจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าตึงนังตึงคือถัง
อ๋อถังเหรินอืม
คำว่านังนี่ก็คือเหริน
ถังก็มาจากสมัยราชวงศ์ถังเพราะสมัยราชวงศ์ถังนี่เป็นสมัยที่จีนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองที่สุด
ใช่ ครับ ไม่เวลาพี่พูดผมก็กินเวลาผมกินพี่ก็พูด
<laughs> เมืองจีนน่ะโดยเฉพาะเมืองซีอานใช่ไหมคะเมืองฉางอานเป็นเมืองหลวงของจีนในสมัยราชวงศ์ถังเป็นเมืองที่เจริญที่สุดเท่ากับนครนิวยอร์กอะไรพวกเนี้ยปารีสในสมัยนี้ค่ะ
ฮะ อืม อืม เนาะ อืม
คือทุกคนเนี่ยต่างชาติพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็พากันไปที่ เมืองจีนหมดเลยค่ะไปทำการค้ากับจีนค่ะ
ครับ อืม
สมัยนั้นก็เลยถังเนี่ยสมัยราชวงศ์ถังกลายเป็นตัวแทนของชื่อเรียกคนจีน
อืม คนจีนในยุคสมัยโบราณนั้นน่ะภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นคนของแผ่นดินถัง
ใช่ ใช่
นะสมัยราชวงศ์ถังถังนี่เป็นชื่อราชวงศ์นะฮะไม่ใช่ถังแตกนะไม่เหมือนกันนะ
ใช่ <chuckles> อย่าง
อืม
อย่างถังไท่จงหลี่ซื่อหมินหยางกุ้ยเฟยอะไรเนี่ยใช่ไหมคะที่คนไทยรู้จักอะชื่อที่เกี่ยวกับราชวงศ์ถัง
อ่า อืม อืม อืม
อืมและเมืองซีอาน
นะ อืม
และก็ถังซันจั่ง
อ่า
อ่าใช่ไหมคะพระไตรปิฎก
ใช่ ก็เพราะว่าเป็นยุคที่ศาสนาพุทธเนี่ยรุ่งเรืองมาก
ถังเซิง ไซหยู
จักรพรรดิถังไท่จงใช่ไหมที่ส่งพระถังซัมจั๋งเนี่ย
อืม ใช่ใช่
ออกไปอัญเชิญพระไตรปิฎกมาจากชมพูทวีปอะ
ที่อินเดีย
ซีจู
จูเทียนจู
เอา
<laughs>
พูดผิด
ไม่ใช่จู จู
จูเทียนจู
จู อ่าเป็นชื่อโบราณของอินเดีย
เทียนจูเนี่ย
อืม
ก็คือคนไทยจะไม่รู้จักนั่นแหละคำว่าเทียนจูเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าชมพูทวีปชมพูทวีปก็คืออินเดียก็เหมือนกับคนต่างชาติพูดถึง
ใช่ใช่
สยามอ่ะ
ค่ะค่ะ
สยามก็คือไทย
暹罗古代
ใช่
的泰国叫สยาม 暹罗
ใช่ครับ ทีนี้กลับมาต่อกันที่ถังเหรินเนี่ยอย่างถ้าเยาวราชเนี่ยเขาเรียกว่าถังเหรินเจีย
ทุกประเทศเนี่ยเยาวราชก็ไม่ใช่ไม่ใช่ต่างประเทศไม่มีเยาวราชก็คือ
ใช่ เรียกถังเหรินเจีย คือ อะไรที่มันเป็นไชน่าทาวน์เนี่ยจะเรียกถังเหรินเจียหมดเห็นไหมแสดงว่าคนจีนที่เดินทางไปแบบว่าปักหลักอยู่ทั่วโลกอ่ะ
ไชน่าทาวน์ ใช่
จะเป็นออกไปในสมัยราชวงศ์ถังทั้งนั้นเลยคือความภูมิใจในความเป็นถังอะมันเยอะมาก
สมัยนั้นเจริญเฟื่องฟูที่สุดใช่ใช่ใช่ประเทศเข้มแข็งที่สุดค่ะ
เฟื่องฟูมากก็เลยว่าเฮ้ยฉันเป็นคนถังนะโอ้เป็นคนราชวงศ์ถังนะใช่ไหมที่เยาวราชก็เลยเรียกว่าถังเหรินเจีย
อืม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  อย่างชุดจีนเขาเรียกถังจวง
ครับ อ๋อใช่
ของผู้ชายค่ะผู้หญิงเรียกกี่เพ้าของผู้ชายเรียกถังจวง
ฮะ ลูกหลานจีนเนี่ยเราก็เลยใช้คำว่าตึงหนังเกี้ย
ถังเหรินเจีย
เจียนี่คือถนนแต่ละลูกหลานเนี่ยตึงหนังเกี้ยเนี่ย
ตังหนังเกี้ยเกี้ยคืออะไร
คำว่าเกี้ยเนี่ยแปลเป็นตัวอักษรกลางเนี่ยคือคำว่าไต่
อ๋อจ่ายถัง
แต่ถ้าภาษาจีนกลางจริงๆสมมติถ้าเราเป็นลูกหลานชาวจีนพ้นทะเลเขาเรียกว่าขวาอี้ขวาเสินพอเราคุยเรื่องชาวจีนพ้นทะเลเนี่ยผมว่าเราเนี่ยจะออกทะเลจากเรื่องอาหารมานานแล้ว
อืมอืม อ่า <laughs>
นะผมว่า
ใช่
สอนชื่ออาหารดีกว่านะ
อืมอืม
ข้าวหมูกรอบภาษาจีนเรียกว่าอะไร
脆皮猪肉
ช่วยผีจูโร่ถ้าหากว่าจะราดข้าวเราก็เติมคำว่าไก่ฝัด
อืมค่ะนะคะ ไก่饭嗯
สุยผีจูโร่ไก่ฝัด
猪肉盖饭
ต่อไปนะฮะหมูกรอบผัดน้ำมันหอย
蚝油炒脆皮猪肉อืม
เขาโหยวนี่คือน้ำมันหอย
ใช่
เฉานี่คือผัด
ผัด
สุยผีจูโร่นี่ก็คือหมูกรอบ
อืม
คำถามคือถ้าหากว่าผมเปลี่ยนนะผมเอาคำว่าหมูกรอบไปไว้ข้างหน้าสุยผีจูโร่เฉาเขาโหยวได้ไหมหมูกรอบผัดน้ำมันหอยกับน้ำมันหอยผัดหมูกรอบจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยจะเรียกหมูกรอบผัดน้ำมันหอยแต่ถ้าคนจีนเนี่ยเอาน้ำมันหอยขึ้นก่อน
กรอบผัด 肉炒蚝油อืม 蚝油脆皮猪肉
เขาโหยวนี่คือน้ำมันหอยนะ
อืม
ต่อไปนะ
อืม
สุกี้
火锅
สุกี้นี่คือหัวกัวนะมันจะเป็นมาแบบต้มๆนะสุกี้แห้ง
火锅อืม 干火锅 <laughs>
ซึ่งเมืองจีนไม่มีคำว่าแห้งกับน้ำเนี่ยผมขอเฟิร์นอย่างนี้แล้วกันนะแบ่งออกเป็น2อย่างคือเวลาเรากินแบบแห้งเนี่ยเราใช้คำว่ากันกันคือแห้ง
อืม กันแห้งคือแกงกัน
นะถ้าหากว่าจะกินแบบน้ำเนี่ยเราใช้คำว่าทางทางเนี่ยแปลว่าซุป
จริงๆอาหารที่คนไทยนิยมกินในประเทศไทยอ่ะที่แถวเยาวราชส่วนมากมาจากกวางตุ้งกับไต้จิ๋วตัวถังค่ะ
ครับ ใช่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 เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะมันจะคนละอย่างกับทางเหนือของจีน
อ้าว
อืม
ทำไมเทปนี้ผมถึงเชิญพี่หลี่มาเพราะว่าเราจะได้มาแลกเปลี่ยนกันไงเพราะพี่หลี่เป็นคนเหนือคนปักกิ่งแท้ๆเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับก็จะมีอาหารบางอย่างที่แบบว่าคนปักกิ่งไม่เคยเห็นไม่เคยทานไม่คุ้นเคยนะครับตอนผมไปปักกิ่งผมก็แบบงงเหมือนกันเพราะว่าเฮ้ยเราเกิดมาในแบบเราคุ้นเคยกับอาหารกวางตุ้งอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอาหารภาคเหนือก็เป็นอย่างนี้
อืม อืม ที่แบบรู้สึกแปลกที่สุดคืออาหารอะไรคะ
โอ้ย
อืม
เยอะแยะเลยอย่างตระกูลสุยจู่หยีตระกูลหมาล่าเนี่ยคน
อ๋อ อ๋อนั่นของเสฉวน
ผมจะบอกให้คนไทยไม่รู้จักนะ10
ของ 四川
ปีก่อนคนไทยไม่รู้จักหมาล่าเลยนะ
โอ้แต่ตอนนี้หม่าล่านี่นิยมมากเลยค่ะอืม
ใช่แต่เมื่อก่อนคนไทยไม่รู้เอาง่ายๆเป็ดปักกิ่งในปักกิ่งไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่กินแต่หนังส่วนเนื้อเนี่ยเขาต้องเอาไปทำอะไร
เอาไปผัดใช่ไหมคะ
คนไทยก็เอาไปทำไม่ทำราดหน้าก็เขาเรียกว่าไปทำเมี่ยงเรียกเมี่ยงไหม
เออใช่ รู้จักอืม
สรุปคำศัพท์เลยดีกว่าอาจารย์ลีหมูกรอบ脆皮猪肉
脆皮猪肉
วุ้นเส้น粉丝
粉丝
สุกี้หัวกัว
หัวกัว
ถ้าเอามาผัดแห้งคนจีนจะงงแต่ว่าพอมาอยู่เมืองไทยปุ๊บเข้าใจได้เรียกว่าการหัวกัวอย่างนี้งงไหม
งงค่ะจริงๆแล้วอันนี้น่าจะก็คือ北京有一道菜叫蚂蚁上树，你知道吗？
ไฟมันจะแห้งก็ไม่ได้ อืมเออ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 คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
蚂蚁上树其实就是粉丝炒肉末儿，
เออเออเออ อืมใช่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 
ใช่ไหมคะภาษาจีนชอบจะตั้งชื่ออาหารนี่เหมือนกับมันแบบสนุกสนุกอ่ะ 蚂蚁上树
ครับ ใช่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 คนจีนเนี่ยตั้งชื่อเก่งมากคนไทยเราก็ชอบตั้งชื่อเหมือนกันแหละนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยเช่นว่ากุ้งเป๋าจีติงมายังไง
宫保鸡丁ใช่ 麻婆豆腐
ใช่ไหม ซ่งสู่หยี
松鼠鱼啊ใช่
อะไรอย่างเนี้ย ตั้งชื่อให้หน่อยตั้งชื่อให้หน่อยสุกี้แห้งนี่ตั้งชื่อให้หน่อย
就是就是猪肉炒粉丝，
猪肉炒粉丝คนไทยเรียกสุกี้แห้งแต่ว่าพอคนจีนมาถึงก็จะบอกว่าเป็น
对，这个是
หมูผัดวุ้นเส้น
猪肉粉丝蛋花汤，
อันนี้น่าสนใจนะ
嗯，
คนไทยเราเข้าใจว่าเป็นสุกี้น้ำแต่เมื่อกี้พี่หลี่มาตั้งชื่อให้ใหม่เลย猪肉粉丝蛋花汤
蛋花เพราะ
蛋花汤คือลักษณะของ蛋
ว่าไข่ลักษณะนี้ก็คือตั้งควาเขาเรียกว่าตั้งควา
คือมีหมู
อืม
มี粉丝粉丝คือวุ้นเส้นใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็มีไข่ลักษณะนี้เขาเรียกว่า 蛋花汤ก็คือเป็นซุปไข่อ่ะ
ใช่ใช่ลักษณะเขาเรียกว่าตั้งควา ใช่ใช่
猪肉粉丝蛋花汤คนไทยพูดสั้นๆกี้หมูน้ำ
อืมเนี่ย <laughs> ขนาดสั้นอยู่แล้วยังต้องสั้นอีก <laughs>
แค่นั้นแหละนะฮะน้ำมันหอยเรียกว่าอะไรเหาโหยว
蚝油
สมมุติถ้าเหาโหยว炒猪肉ไอ้เรื่องชื่อเนี่ยมันเป็นนามสมมุติผลลัพธ์มันสำคัญกว่านะฮะคือเราจะตั้งชื่อยังไงสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกมาเหมือนกันหมดเดี๋ยวผมจะให้พี่หลี่สรุปให้นะฮะไหนๆวันนี้พี่หลี่ก็อุตส่าห์ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญแล้วนะฮะ
<laughs> 泰国的街边美食呢，是最吸引外国游客的一个特别大的特色和魅力。不要小看这些好像在街边觉得很普通的小店儿，很多的在泰国的中国孩子、中国的后代、中国人的后代，就是伴着这些街边美食长大的。
อืม พอแล้วผมจะแปล
ค่ะ
ได้บอกว่าคือแบบอาหารสตรีทฟู้ดในเมืองไทยเนี่ยนะครับเป็นเสน่ห์ของเมืองไทยอย่างหนึ่งเลยนะครับคืออย่าแบบมองว่า โอ้เนี่ยอาหารข้างทางข้างถนนนะแต่ต้องบอกว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยนะฮะหาในห้างแพงๆไม่มีนะครับเปิดมา 40-50 ปีแล้วต้องบอกว่าอร่อยกว่าในห้างอีกนะฮะ ลูกหลานจีนพ้นทะเลมากมายในเมืองไทยเนี่ยครับเติบโตขึ้นมาก็ด้วยอาหารสตรีทฟู้ดเนี่ยแหละครับหมูกรอบเรียกว่าอะไรนะอาจารย์
脆皮猪肉
แค่นี้พอแล้วรู้จักซุยผีทูโร่ก็พอแล้วนะครับถ้าหากว่าอยากจะกินสุกี้ต้องกินหัวกัว นะแต่ที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกว่า猪肉粉丝蛋花汤ยากอะไปกินสุกี้ไปนะโอเคครับลากันไปตรงนี้เลยนะฮะ今天的节目到此结束นะครับ下周同一时间不见不散
เริ่มกินได้หรือยังคะเออ
กินได้แล้วครับสวัสดีครับกินแล้วครับเอากินกินกินอาจารย์ลีฮะทานฮะ